One, two, three, come on!
ซินเจียยู่อี่
สินนี้หัวใช้
ปีนี้ขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวย
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ปลอดภัยจากโรคระบาดครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นเงินหลายๆล้านนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรจะมาเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาร่วมพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะจัดงานพิธีดีๆแบบนี้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ฟังไม่ผิด
ฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิดเมื่อรอบที่แล้วประกาศวันผิดค่ะรอบนี้ฟังไม่ผิดนะคะจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
สามวันสองคืนนะครับเราไปกันสองจังหวัดนะครับ จังหวัดที่หนึ่งได้แก่สุโขทัยจังหวัดที่สองคือพิษณุโลกนะครับเราทำพิธีตัด เคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะครับทั้ง ทั้งศาสตร์ไทยและศาสตร์จีนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดับให้อยู่แก้ให้ตกดับให้สนิทตัดให้ขาดนะครับใครที่มีปัญหาวุ่นวายต่างๆควรจะมาโอ้ที่สำคัญปีนี้เราจัดเป็นปีที่
ห้าค่ะ
อย่างเป็นทางการคือปีที่ห้านะครับไม่เป็นทางการอีกหลายครั้งนะครับที่อาจารย์มาทำจนพิสูจน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหา
วุ่นวาย
หงุดหงิด
หงุดหงิด
สุขภาพที่แบบเหมือนโรคตอแหล เป็นยังไง
คือโรคที่แบบหาสาเหตุไม่เจอหรือเป็นเป็นหายหายหรือบางทีมันก็เป็นเองหายเองนะคะ
ก็มาเข้าร่วมพิธีได้นะครับเพราะพิธีนี้เราก็ยังมีการทำบุญเสริมเสริมดวงกันด้วยนะครับ
บุญทำบุญทำบุญเสริมดวง ทำบุญเสริมดวงค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ชงนะคะโดยเฉพาะปีขานปีลิงปีมะเสงและปีกุลนะคะสี่นักษัตริย์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่ารับโชคใหญ่
อืม
รับโชคใหญ่รู้ตัวแล้วอย่าพลาดพิธีกรรมดีๆอย่างนี้ปีหนึ่งอาจารย์จัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นท่านพลาดปีนี้ไปท่านก็จะโชคดีตลอดปี
ครับอาจารย์ก้อยถ้าคนไม่ชงมาได้ไหม
มาได้
อ่า
ทำไมจะมาไม่ได้ล่ะคนไม่ชงก็มากับเราตลอดเลยเพราะว่าบอกเลยว่าหลายๆ
อืม ใช่
ครั้งที่ลูกค้าบอกว่ามากับอาจารย์ทำบุญกับอาจารย์อาจารย์จะจัดพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่มาทำบุญกับอาจารย์นะกลับไปเฮงกว่าเดิมอีกได้มากกว่าที่ ได้จ่ายเงินบุญไปหรือทริปไปก็แล้วแต่
เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันก็ไปปัดเป่าอุปสรรคในตัวคุณซึ่งคุณไม่รู้หรอกนะครับแต่ละศาสตร์แต่ละพิธีมันจะแตกต่างกันนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละศาสตร์แต่ละวิชานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อาจารย์จึงต้องจัดนะครับเพื่อ เพื่อว่าเราพวกเราก็ต้องบอกว่าเราอยู่ด้วยความเชื่อใช่ไหมอาจารย์ก้อย
คือก่อนอื่นน่ะต้องบอกก่อนว่าเราเป็นนักพยากรณ์ทั้งคู่
ครับ
ปัญหาจากการที่เราดูดวงมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งประสบการณ์ที่สะสมกันมาเนี่ยมันก็ได้มองเห็นถึงจุดทางออกทางรอดเราจัดพิธีกรรมนี้ขึ้นมาคือเริ่มทำกันเองก่อนนานมาแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มพอเริ่มทำกันเองเราก็เริ่มอ่าชักชวนอ่าคนลูกค้าที่สนิทไปเริ่มทำ ไปเที่ยวกันไปทำบุญกัน มันก็เลยมีพิธีกรรมดีๆทริปดีๆแบบนี้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆอ่า
เอาที่ว่า ทำตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเนี่ยคือเรียกว่าล้างซวยเอาซวยออกไปก่อนเสร็จแล้วเราไปต่อเอาโชคลาภเข้าตัว
ใช่เอาบุญเอาบารมีเข้าไป
นะครับ อ่า ครับเราไม่ต่อเอาโชคลาภเข้าตัวไปขอพรด้วย ขอพรด้วยขอพรที่ศาลหลักเมืองที่เราไปตั้งกันนี่แหละโอ้แรงโคตรๆไม่ได้แรงธรรมดาจะพูดภาษาชาวบ้านก็เฮี้ยนมากๆแรงแบบ
ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่พลาดทริปที่แล้วสมโภชหลักเมืองโบราณนะคะ
อืม อืม
ทริปนี้สามารถไปได้เพราะว่าเราจะไปเต็มอิ่มกับที่นี่หนึ่งวันเต็มๆเลย
ใช่
นะเราจะไปทำพิธีกันต่อแล้วก็สิ่งที่ เจ้าพ่อหลักเมืองมาสื่อกับอาจารย์ก้อยอาจารย์ก้อยก็จะไปสานต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะเรายังไปร่วมบุญกันด้วยตอนนี้เราประกาศบุญนะคะก็ขอประกาศเจ้าภาพผ้าไตรนะคะเบื้องต้นก่อนขอแค่สิบผืนสิบคนเท่านั้น
อืม สิบชุด
สิบชุดค่ะ
ชุดละ
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะก็จะมี
ประกอบไปด้วย
ผ้าไตรจีวรนะคะแล้วก็สังฆทานปัจจัยไทยธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพในการร่วมพิธีกรรมตัดเคราะห์สะเดาะกรรมนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเราก็จะไปถวายให้เจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ
ครับ
ที่หลักเมืองที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เอาอย่างนี้จันก้อยถ้าเกิดบางท่านไม่สะดวกเป็นเจ้าภาพงบประมาณไม่เพียงพอ
โอ้ยทำเข้ามาได้เลยเท่าไหร่ก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านสะดวก
ครับคือถ้าท่านกำลังศรัทธาแล้วแต่เท่าไหร่ก็ได้เวลาส่ง สลิปมากรุณาส่งชื่อสกุลท่านมาด้วยนะครับ
จะได้รู้
เข้าใจเข้าใจว่าทำบุญได้บุญใช่อาจารย์ทำตรงแน่นอนอยู่แล้วแต่ทีนี้การเอาชื่อนามสกุลมาเนี่ยมาอธิษฐานเพิ่มเติมให้คุณบุญของคุณนะติดเทอร์โบ เข้าใจคำว่าเทอร์โบไหม นะคุณยังอยากได้โชคลาภเร็วๆอยากได้เสียตอนนี้เวลานี้เลยนะไม่อยากรอก็ประมาณเดียวกันนี้แหละที่อาจารย์ทำนะครับอ่าบุญนี่คือการต้องเติมนะเราต้องเติมบุญนะครับ ในเคราะห์ในส่วนเคราะห์ที่มันคือถูกกำหนดมาจากกรรมที่เราเคยผ่านล่วงมาแล้วเมื่อชาติก่อนๆเราไม่รู้หรอกกรรมมาส่งผลเราก็ทำวิธีแก้ไปนะครับแก้ไปเพื่อให้มันบรรเทาหรือให้มันลดลง
เปรียบเสมือนต้องบอกก่อนว่า กรรมไม่ดีอกุศล
อืม
เปรียบเสมือนน้ำสีดำ กุศลที่ดีเหมือนน้ำขาวเราเติมน้ำขาวเข้าลงไป
อืม
ถามว่า ไอ้อกุศลที่มันมีอยู่มันยังมีไหมมันมีมันก็ยังดำอยู่แต่เราเติมบุญเข้าไปเติมน้ำขาวเข้าไปมันก็ค่อยๆเจือจางมันก็จะค่อยๆเป็นน้ำดีในวันหนึ่งแต่ถามว่ามันแยกบัญชีออกจากกันไหมแยกแน่นอนค่ะ
มันก็จะจางลง แยกครับมันหักล้างไม่ได้แต่เราเติมไว้เติมไว้เติมไว้นะครับเติม
นะคะ อ่า หลายๆท่านเคยบอกว่าโอ้ยฉันทำบุญตั้งเยอะทำไมฉันจะเจอเรื่องอะไรที่ไม่ดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่าลืมนะคะทุกคนเกิดมาในโลกนี้เพื่อมาสร้างกรรมกรรมนั้นคือกรรมอะไรกรรมดีและกรรมไม่ดีนะคะเราไม่รู้ว่าเมื่ออดีตชาติเราทำอะไรมาบ้างบางคนมีคำถามหลายอย่างอาจารย์คนนั้นเขาทำชั่วมากนิสัยก็ไม่ดีทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองทำไมเขานั่นนี่นู่น
ใช่ ใช่ ยังไม่ถึงเวลาวิบากกรรมมาทะมาตามมาทวง
นี่อาจารย์ก็ย้อนถามกลับไป คุณรู้ได้ยังไงว่าเขามีความสุข
ใช่
อ่าเขาอาจจะไม่มีความสุขจริงๆอย่างที่เขา
ที่คุณเห็น
สร้างภาพออกมา
อืม
อย่างที่คุณเห็นถ้าเขาดีจริงนะมันไม่ต้องพยายามที่จะทำอะไรมากมายขนาดนี้หรอกความสุขมันอยู่ที่ใจ นะคะ
ครับ
บางครั้งยังไม่ถึงเวลาและไม่ถึงโอกาสแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณดวงดีโชคจังหวะตกลงไปแล้วบุญมันไม่มีเนี่ยเคยได้ยินไหมก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดน่ะ นั่นแหละเวลามาเขาจะมาตอนที่มันแย่
ใช่
มันจะมาซัดกระหน่ำเอาคุณลุกไม่ขึ้นเลย
อืมถูกต้อง
อย่าให้ถึงเวลานั้นบอกแล้วว่าอย่าถึงเวลานั้นจริงๆอาจารย์ก้อยกับอาจารย์พงศกรเนี่ยเราตรวจดวงกันทุกสิบห้าวันอย่างน้อยเราจะต้องตรวจ คืออย่างน้อยนะหนึ่งเดือนเราตรวจสองครั้งถ้ามากกว่านั้นเรามีปัญหาเราอยากตรวจตรวจได้ตลอดเวลาเลยอ่า
ครับก็ต้องบอกว่าในฐานะที่เราดูดวงกันมานานนะครับโดยเฉพาะอาจารย์อาจารย์ก็ดูมาสามสิบกว่าปีนะครับก็ต้องบอกเจอทุกอย่างนะครับเจอปัญหานะครับทำบุญเยอะแยะทำไมถึงยังซวยอยู่เอาพูดตรงๆเนาะ
ทำไมถึงยังมีปัญหาอยู่
ก็ทำมานาน อืมบางทีเรื่องไม่เป็นไม่น่าจะเป็นก็เป็นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการทำบุญเราต้องรู้จักการส่งบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะไปอธิบายในวันที่เราทานข้าวมื้อเย็นกันก็จะให้ความรู้ทางด้านพวกนี้ด้วยกลุ่มนี้วิธีการส่งบุญที่ได้ผลทำยังไงแล้วก็ตอนนี้อะไรเป็นยังไงดวงดาวจะยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าปีนี้สีอะไรกระเป๋าตังค์ควรจะใช้กระเป๋าตังค์สีไหนจะได้นำโชคเฮงเฮงเฮง ครับผมก็ตามนั้นนะครับถ้าใครอยากไปสามวันสองคืนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อาจารย์ก้อย
สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
คือสามวันสองคืนนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ได้ไปด้วยอยากจะไปเนี่ยก็คืออยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไกลๆทำยังไง
ฝากรายชื่อเข้าร่วมพิธีได้ค่ะอาจารย์พงศกรก็จะทำพิธีกรรมให้โหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมเหมือนตัวท่านมาเอง
อาจารย์ ใช่โดยการส่งชื่อวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ชื่อสกุลด้วยนะครับ
รายละเอียดเข้ามานะคะ
รายละเอียดเข้ามาถ้าอยู่ต่างประเทศระบุประเทศให้ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีเนี่ยปัดให้คุณนั่นเอง
ค่ะ ค่ะค่าใช้จ่ายท่านละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สรุปนะคะท่านใดที่อยากจะเดินทางไปร่วมพิธีกรรมสามวันสองคืนนะคะ จะเดินทางไปเองนะคะขับรถไปเองจะนั่งเครื่องหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะหรือจะไปกับคณะอาจารย์พงศกรนะคะ ค่าใช้จ่ายเท่ากันหมดนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท
ครับ
ค่ะ แบบที่สองก็คือสามารถฝากรายชื่อเข้าร่วมพิธีแทนตัวได้นะคะ ท่านละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ครับ สนใจรีบติดต่อด่วนนะครับ
ท้ายนี้ขอฝากข้อคิดดีๆสำหรับท่านที่เป็นปีชงนะคะสำหรับปีเฉือ
ครับ
ปีเฉือ
ครับเฉือปีขาน
ปีเฉือ ปีวอก ปีกุลและปีมะเสงนะคะ ก็หลายๆท่านที่รู้ว่าตัวเองชง ก็ต้องทำตัวให้ดี สงบเสงี่ยมเจียมตัวให้ดีๆนะคะ ต้องบอกว่าทำตัวเองให้มีมงคล มีสติให้เยอะนะคะ
ครับ
ทุกคนมีปัญหาหมดค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะมีสติในการแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะคะ ต้องฝากกันไว้นิดนึงนะคะ ค่อยๆแก้ไปทีละปม เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ